อันนี้เราให้ฟัง เวลาคนเข้าเข้าบวชเข้าเข้าออกท่านจะรู้ว่าคนไหนพอจะฝึกได้เนี่ย
อ๋อฝึกวิชาเขาได้ครับ
เออท่านก็หลอกให้มันอยู่ วิธีหลอกสมัยก่อนเนี่ย ท่านก็ให้มันเรียนอักขระ เขียนอักขระ อักขระนะเขียนไปเขียนมาเขียนมาเขียนไปแล้วท่านก็ให้เป็น ไป ซื้อ ตะ ตะกั่วเขาเรียกว่า ตะกั่ว ซื้อมาแล้วก็มา ท่านก็ให้มันเรียนครับเรียนอาคมไง ภาวนาไปด้วยสวดไปด้วย รีดให้มันแผ่นบางๆนะตุ
ครับ
แล้วก็ อาคม ท่องไปด้วย <laughs> เสร็จแล้วก็ตัด
ครับ
ตัดแล้วก็ท่านให้เขียนอาคมเขียนเขียนนะ ท่านสอน คิดว่าพรรษาหนึ่งอ่ะ ก็หมดไปแล้ว ยังยังเรียนไม่จบเลย
อ๋อ
มันต้องอยู่อีกไง
ครับ
เออ <laughs> พรรษาสามพรรษาสี่พรรษาห้ายังไม่จบอีกตุ
ครับ
สุดท้ายต้องม้วนอ่ะ
โห
ม้วนเสร็จแล้วเนี่ยต้องลองอีกอ่ะ ตัดต้นกล้วยฟับเอานั่นไปวางไว้
ครับ
เอาตะกรุดวางไว้
ครับ
ถ้าต้นกล้วยมัน ขึ้นอย่างนี้ก็ ทำไม
อ๋อยังยังไม่ผ่าน
ปิดต้นกล้วยไว้เลยฮะต้นกล้วยไม่ใช่กล้วยใหญ่นะกล้วยเล็กๆประมาณนี้แหละ
ครับ
เป็นสิบพรรษาด้วยนะ
โอ้
<laughs> ท่านหลอกไง
หลอกให้มีเครื่องอยู่
ท่านหลอกให้ทำตะกรุด ใช่
ครับ
เฉพาะซื้อตะกั่วมามันมี มันมีไอ้ลัง แผ่นไม้อย่างนะตุ เวลานั่นมันก็ต้อง
รีบไปบริกรรมไปด้วยครับ
ใช่ รีดให้มันบางๆแล้วก็ตัดแล้วก็เขียน สอนทุกอย่างประมาณนั้นแหละ
ครับ